วัดดวงและลุ้นการทำธุรกิจกันต่อกับศึก สิบสอง ราศีกับ สิบสอง นักธุรกิจค่ะ
ครับบางคนก็ล่อแร่ไม่น่าจะรอด
ไม่มีทุกคนรอดหมดโอ้โหฟังเรื่องแต่ละคนแล้วชื่นใจ
ครับ
ชื่นใจเอามาอาจารย์ลิงข้อที่สองค่ะเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้ทำอะไรก็เจ๊ง
ดูสิเธอมาเธอใส่ลมมาจอยเมื่อเราได้มาเห็นตามตา ทำกับเรายังคนไม่เคยรักทำเหมือนไม่เคยรู้จัก
มาเริ่มที่พี่ออกันดีกว่าค่ะพี่ออตอบว่าราศี ราศีสิงห์ ตอบตัวเอง ทำไม
เดี๋ยวทำไมไม่เท่าไหร่ พวกก็สวยรวยสิ ไอ้บ้า
เอาเลยตอบใครของเราอะเสี่ยงสุด
มันอยู่ในช่วงที่การเปลี่ยนแปลงมันหนักมากเศรษฐกิจรอบโลกทั้งหมดภูมิอากาศอุทกภัยแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของค่าทองที่ลดลงมีผลหมดเลยทุกอย่างส่งผลกระทบหมด
คนจะมีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์เที่ยวก็หยุดขึ้นอยู่กับ
คือการท่องเที่ยวเป็นการสิ้นเป็นเขาเรียกเป็นสินค้าสิ้นเปลืองที่เราไม่เลือกไปก็ได้
มันเป็นปัจจัยที่เจ็ด
เป็นปัจจัยที่เกินกว่ารถยนต์อีกเกินกว่าอะไรอย่างนี้ไป
ใช่
เออน้องเพชรตอบว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะพี่อ้อ
อ้าว
จริงๆ
เฮ้ยข้างบ้านเลยนะเว้ย
ถ้าตอบคนอื่นเดี๋ยวเขาโกรธใช่ไหมลูก
เออก็พี่
เอาแล้วพี่ไม่โกรธเลยไหม เพชร
เป็นคนอารมณ์ดี
กดง่ายหายเลย
โอเคแล้วโอเค
พี่โอ๊ตค่ะ
พี่โอ๊ตก็ตอบ
ราศีสิงห์ค่ะ
ไม่ ช่วงนี้
เดี๋ยวนี่บอกรักกันนักรักกันหนา
ช่วงนี้กระแสของออฟเขากำลังมาแรง
กระแสอะไร กระแสอะไรใครบอก
เห็นเขาทำอะไรตั้งหลายอย่างมันก็ต้องอาจจะมีผิดพลาดบ้าง
มันต้องมีล้มลุกคลุกคลาน
ใช่
แหละ
แต่หลังจากเจ๊งแล้วจะรวย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเจ๊งก็ได้ไหมรวยเลย
มามาน้องพีคตอบว่าราศี มังกร
เฮ้ยเหมือน
บ้านเลยเนี่ยทำไมน้องพีค
คือเป็นคนมีฐานะอยู่แล้วถ้าเกิดธุรกิจจะอันนี้ก็คงไม่เป็นไร
ไม่สะเทือนไม่สะเทือน
แต่ไม่ได้คง
สะเทือนครับสะเทือนครับ
ลงทุนเยอะไหมลงทุนเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะ
เป็นหลักล้านอ่ะ
ครับผม
มีเครื่องขัดเครื่องอะไรอีกต้องทำแบบที่
น่าจะหลักสิบครับพี่
โอ้โห สิบล้านน่ะเหรอ
ครับ
ล้านค่ะคือเอาไว้สร้างอาคารค่ะที่เหลืออีก หกพัน บาทเป็นอุปกรณ์
ข้าวขนมและฟองน้ำ
ตอบว่าราศีสิงห์ พี่อ้อด้วย ด้วย
ผมพูดในเรื่องของธุรกิจทัวร์ผมคุยกับคุณน้องเขาบอกว่าเขาทำแบบตัวนี้รับรับคือรับทัวร์กลุ่มทัวร์กลุ่มนั่นหมายความว่ามันมีอัตราการต่อรองเยอะแต่เราต้องไปง้อเจ้าเจ้าเดียว คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นปัจเจกบุคคลคนที่โทรมาก็ได้ชวนเพื่อนชวนไปชวนมา
ไม่ได้เปิด
ไม่มีทางเลือกเยอะไม่ได้เปิดหน้าร้านอย่างเงี้ยไม่เปิดหน้าร้านเดินไปหาองค์กรองค์กรปุ๊บทีนี้รถเยอะขายทัวร์ได้แต่ว่ากำไรน้อยคือไปทุกเจ็บเจ็บตัวทุกครั้งเหมือนไปทุกครั้งเอามีดแทง ไปไปเที่ยวที่เที่ยว
พี่บวยอย่าเพิ่งเรียกว่าไปเลยแทงอะไรที่บ้านแล้ว
มาอาตุยอาตุยตอบว่า
ของอานะคะ
ครับ
คนตอบอ้อกันเยอะมากถ้าอาตอบอ้อแล้วก็ถูกมันก็เท่าเทียมกับคนอื่นแต่ถ้ามันไม่เฉลยมามาเฉลยมาไม่ใช่อ้อดิฉันก็มีเฮ
ก็เลยตอบว่าราศี
ก็เลยตอบว่าราศี
ราศีพฤษภค่ะเป็นพี่โย
ไม่ความน่าเจ๊งอ่ะมันน่าจะเป็นอ้อแต่ว่าถ้าตอบ
โอกาสเสี่ยงโอกาสเสี่ยงค่ะโอกาสเสี่ยงเยอะ
ค่ะโอกาสเสี่ยงเยอะมันน่าจะเป็นอ้อก็เลยแบบละละละลังละละละลังค่าทิ้งค่าทิ้งค่าทิ้ง แต่ที่ตอบพฤษภเนี่ย แต่ไม่ใช่โยโยเนี่ยคาบเกี่ยวกับเมถุน กิจการของเขาโยบีเนี่ยจะต้องดีแน่นอนเพราะว่าเขาส่งตกตลอดทุกเช้าแล้วคนกินเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย
ตอบว่า
ตอบพฤษภแต่โยไม่เจ๊ง
มาพี่กฤษค่ะพี่กฤษตอบว่าราศี ราศี
ผมดูตามบุคลิก
ตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถดูได้แล้วว่าป้ายนี่เขียนอะไรบ้าง
เบอร์โทรศัพท์มีอะไร
นี่เขามีนะอ๋อ
เจ๊ง ลุกรอด
บริษัทอาจจะอยู่รอด
บริษัทอยู่รอดแต่ตัวอ้อเจ๊ง
พี่เพชรจ้ามีคนตอบว่าเป็นเราส่วนเราตอบว่าราศี ราศี
ดี
มากแกตอบตัวเองดีมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับตอนแรกก็ตลกเริ่มเออ ไม่ตอนหลังตอนหลังเริ่มคิดเอ๊ะหรือต้องเจ๊งเลยวะ
เมื่อประมาณปีที่แล้วก็ ถามพี่อ้อว่าเอ้ยไปมาลดีฟอะไรเงี้ยพี่ปอโอเคโอเคไปประมาณถึงวันวันจะไปเนี่ยพี่บอกเฮ้ยกูไม่ได้จัดแล้ว เมื่อกี้ก็ถามอีกว่ามีสัญญากับน้องนิวอีกว่าเดี๋ยวพาไปยุโรปเฮ้ยพี่อ้อทัวร์พี่อ้อนี่มีไปยุโรปอ๋อกูไม่ได้ทำเลย
เฮ้ยโอ้เพชรจ้า เอาเรื่องนี้มาพูดเดี๋ยวหุ้นส่วนพี่เครียด
ตอบว่าราศีอีกหนึ่งเสียงเสียงค่ะ
ไม่แต่มีเครียดนิดหนึ่งนะไปเครียดตรงที่ตุ้ยตุ๋ยแล้วเนี่ย
พ่อครับ ผมว่าอีกสามท่านไม่ต้องตอบหรอก ผมเดินออกไปรอเลยได้ไหม
มาพี่กอบค่ะ
เป็นคำถามที่ดุดันมากเลย
ไม่โอ้โห
ไม่อยากเลยไม่อยากเขียนใครทั้งนั้นเลยแต่ว่าจำเป็นใช่ไหมคะเพราะมันเป็นเกม
มันเป็นเกมครับ
ถูกไหม
เพราะฉะนั้นตามเกมพี่กอบตอบว่าราศี ตามเกม
แล้วเลี้ยงดูปูเสือมันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย แล้วมาฆ่ามันวันนี้
ก็ถือว่า ได้อวยพรไปเมื่อกี้
เออ
อันนี้ก็
ปิดประตูมันเลย
ก็ถือว่าเจ้ากันไงไม่ได้ไม่เสียไง
ครับผม
นักกล้วยค่ะนักกล้วยค่ะตอบว่าราศี
เราก็เสียสละหน่อยนึงนะ นะไม่ได้คิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้อิจฉา
แต่ถ้าข้อนี้เราอยากเป็นไหม
ก็ไม่อยากเป็นนะ
ให้เป็นเขาดีกว่า
ก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ยังมีโอกาสแก้ตัวอย่างนี้แก้ตัวยังไงล่ะครับ
อ้าวมาถึงอาจารย์เด๋อครับ
มา
ใครๆก็ว่าพี่อ้อ
ครับ
ตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ
แล้วถ้าว่าเรา
ทำไม
ถ้าก่อนเราไม่เราจะหาว่าเราเป็นแกะดำ
อาจารย์ลิงเรายืนตรงนี้แล้วกันจะได้เฉลยง่ายๆอาจารย์ลิงคะ
คืออะไรครับ ยืนตรงผมแล้วจะเฉลยง่าย
ๆก็มันจะได้มองกับกล้องง่ายๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะได้เห็นชัดไงคะก็พวกเราจับภาพสามไว้เลยนะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ทำอะไรก็เจ๊งคือราศี
โอ้โหมาเป็น
มีคนตอบถูกครับ
ถูกถูกหมดเลยนะ
ราศี ราศี